องท้องถิ่นดินสยาม ผู้มีจิตใจงาม ช่อแสงประโลมเรา มื้อนี้มากิน ชาเขียวพรีเมียม สูตรฟินแลนด์คาเฟ่สูตรเดียวในโลกนี้ที่มีนะครับ ผมบอกเลยว่า รสชาติของเราอร่อย ยกดื่มก็ได้นะ แซ่บพี่น้อง และ signature ที่ฟินแลนด์คาเฟ่ที่มาเราต้องทานนะครับผมนี่เลย ลอดช่องสิงคโปร์นะครับพี่น้อง ลอดช่องสิงคโปร์วัดเจดนะครับผมกับวิวหลักล้านด้านหลัง วิวแบบว่าฟรานซ์ปารีสปารีสนะครับ อันนี้คือกินได้นะครับ บีบน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลเพิ่มความหวานเพิ่มความหอมจากน้ำตาลโตนดนะครับ ความจะหอม จึ๊บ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 คิดซิคิดซิลอดช่องฟินแลนด์ มา เฮ้ย แกยังไงเนี่ย หอมตำดังมาก โอ้โห โคตรดีอ่ะ แล้วเจอแบบ ชาเขียวที่พรีเมียมที่สุดในโลก เข้าไปแล้วแบบ มีแฮงตับมีแฮงบีมากกว่านี้ ตับบีแบบมีแฮงเวอร์ เอฟซีไหม ถ้ากันจอดรู้สึกหวาดเสียวเนี่ย โรตีบอลเนี่ย มือขึ้นนี่พยานโรตีห้องหน้ากันลาครับลาครับเปียเด้เราโรตีไหม รถใครวะไอ้เหี้ยแม่ง ร้านปิดนะจ๊ะไม่เกี่ยวฉันนะจ๊ะรถติดตอนร้านปิดนะจ๊ะ ฝากด้วยนะครับสำหรับฟินแลนด์คาเฟ่เปิดทุกวันบริการทุกวันที่นี่อุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะมาถ่ายรูปสวยๆเลยจ้า